สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok Origin ที่คุ้มกว่าเติมเอง ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน OverTopup รับเติมเกมมือถือ ราคาถูกที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ราคาถูก สะดวกปลอดภัย 100% ครับ ทักเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมโตเกียวช่อง kyoziie1st นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเฟืองที่ พ่อค้าควรใส่นะครับ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกเราจะมา พูดถึง skill หลักๆของพ่อค้าเนาะ เพื่อนๆหลายคนคงจะ ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามี skill อะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือ ทุบเดี่ยวนะครับผม จะเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็2ก็จะเป็น ทุบหมู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา ดู list รายชื่อนะครับ เฟืองหลักของเรากันเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกก็จะเป็น เฟืองของ skill ทุบเดี่ยวนะครับผมก็คือเฟือง Blast Wave นะครับผมสำหรับ skill ทุบเดี่ยวของเราเฟืองนี้จะ สร้าง damage กระจาย 1 ครั้งต่อการทุบนะครับผม ซึ่ง damage ก็จะแรงตาม พลังโจมตีของเราเลยนะครับผม ต่อไป จะเป็นเฟือง Cart Boost นะครับผมเฟืองนี้จะเป็นเฟืองสำหรับรถเข็นหมูของเรา ซึ่งเฟืองตัวนี้จะช่วยคูณ damage เพิ่มจากน้ำหนักในรถเข็นของเรานะครับ ต่อไปจะเป็นเฟืองที่3นะครับผม เฟืองหลักเฟืองที่3จะเป็น เฟือง Cart Remodeling นะครับ เฟืองนี้จะเป็นเฟืองที่บวก damage ไปตรงๆเลยนะครับผม สำหรับรถเข็นหมูของเรานะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู เฟืองนะครับผม เฟืองเสริม เป็นเฟืองเสริมแล้วกัน เฟืองเสริมอันแรกจะเป็น เฟือง Mana Range Reversal นะครับ หรือเฟืองตีใกล้เนาะ เฟืองนี้ ยิ่งเราอยู่ติดมอนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงนะครับ ความแรงก็จะตามเลเวลเฟืองของเราเลยนะ ต่อไปจะเป็นเฟืองโมเมนตัมนะครับ Momentum Management Module นะครับผม เฟืองนี้จะเป็นเฟืองตีไวครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือใช้ skill นะ มันจะเพิ่ม stack Attack Speed เพิ่มขึ้นตามเลเวลเฟืองของเรานะ สูงสุดได้ 3 ชั้นเลยนะ ต่อไปจะเป็นเฟือง Link Portal นะครับ หรือเฟืองเก็บ Stack Damage นะครับ ถ้าเราเอาไป combo กับเฟืองทุบเดี่ยวเนาะ แล้วก็กระจายก็นับครั้งที่ออกไปแล้วเป็น damage เนาะ เช่นเราทุบมอน1ตัว แต่ว่า damage ออกเป็น damage ของ skill 1ที แล้วก็ของเฟืองตัวไอ้ Blast Wave 1ที ก็จะเป็นนับเป็น 2 ครั้งนะครับผม ถ้าเราเก็บครบ 9 ครั้ง ก็จะเกิดเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ให้กับเราตามเลเวลของเฟืองนะครับ แต่ว่าระหว่างที่ติดเอฟเฟกต์นี้เราจะเก็บ stack ไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม เราเก็บแป๊บเดียวเนาะ ต่อมาจะเป็นเฟือง Fiery Weapon นะครับผม หรือเฟืองใช้ไฟแรงขึ้น ก็ตามชื่อเลยครับผม ใช้ไฟแรงขึ้นคือเราตีมอนธาตุดินแรงขึ้น หรือตีธาตุ undead แรงขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี skill ชนแก้วของพระนะครับ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่เวลาเพื่อนๆไปตีมอนที่ไม่มีธาตุนะ อันนี้คือแบบได้เปรียบสุดๆเลย หากเพื่อนๆกดธาตุไฟนะครับ แล้วก็ใช้เฟืองนี้ด้วย เพื่อนๆก็จะ boost damage ตัวเองได้ฟรีๆเลยนะสำหรับการไปตีมอนไร้ธาตุนะครับผม ความแรงก็ขึ้นอยู่กับเลเวลเฟืองของที่เพื่อนๆมีเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง combo กันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมขอเสริมก่อนเฟืองที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือแต่ละเฟืองอ่ะควรจะเป็นเฟืองดาวเนาะ เฟืองดาวคืออะไร เฟืองดาวคือเฟืองที่มีสอง option นะครับ คือเราจะจับคู่กันเนาะ เช่น เฟืองทุบเดี่ยวกับเฟืองตีเร็ว หรือเฟืองตีเร็วกับเฟือง boost damage ไฟ หรือเฟืองตีใกล้กับเฟืองทุบเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับผม คือพวกนี้เราควรจะทำให้มันควรจะผสมให้มันติดดาวอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสำหรับทุบเดี่ยวทุบหมู่ คือเฟืองพวกนี้สามารถติดดาวเราอยู่ด้วยกัน ยิ่งครบยิ่งแรงนะครับ เฟืองก็จะใส่ได้ 3 ช่องเนาะก็จะปลดได้อีกทีตอนเลเวล60จะใส่ได้ 3 ชิ้น ก็เท่ากับว่าเพื่อนๆมี option ของเฟืองก็คือ 6 option เนาะก็ยังไงก็พยายามทำให้มันติดดาวทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ skill ทุบเดี่ยวเนาะเดี๋ยวเราไปดูเฟืองที่ผมใช้กันเลยดีกว่า มาดูเฟืองกัน นี่ ก็จะเป็นเฟืองบัตรสเวฟเนาะที่ผมจะบอกเลยก็คือ ทุกครั้งที่เรา skill ทุบเดี่ยวไปเนี่ยเนาะมันจะสร้าง damage มาอีก1 damage แบบกระจายเนาะ 70% ของ Attack เรา 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองดาว ที่ผมพูดถึงเลย พูดถึง เลยก็คือมันจะมีอะไรบ้าง เฟืองดาวนี้ก็มีโมเมนตัมนะครับ ที่ผมบอกก็คือมันจะสะสม stack เพิ่ม attack speed ของเราเนาะ แล้วก็คู่ของมันอีกอันหนึ่งก็เป็นLink Portal นะครับผม ถ้าเราโจมตีครบ 9 ครั้ง ไม่ใช่ครบ 9 ครั้งสิ ถ้าเราทำ damage โดน 9 ครั้งเนาะเราจะได้โบนัส damage อีก 8% เนาะโอเค นี่ ทุบกระจาย อันนี้คือติด นี่นะ อะไรล่ะ นี่อันนี้จะเป็น stack ของ Link Portal ที่ขึ้นไวมากเพื่อนๆก็จะเห็น อันนี้จะเป็น stack ของ Momentum เนาะ อันนี้คือไม่ติด stack เนาะ1399 กับกระจายเท่าไหร่ ดาวอะไรวะผมมองไม่ทัน พอติด stack ก็จะเป็น14,000 14,700ถ้าไม่ติดก็เป็น 13999 กระจายเท่าไหร่วะกระจายที่ 2,000 ใช่ป่ะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับการ ใช้ skill ทุบเดี่ยวแล้วก็เฟือง ที่ใช้นะครับ อันนี้ก็เฟืองผมมีแค่นี้เนาะ ถ้าเปิดอีกหรือได้อีกผมก็จะใส่พวก เหลืออะไรนะที่ผมบอกไป มีตีใกล้ ใช่ไหม เหลือตีใกล้ อีกอันนึงก็ จับคู่กับอะไรดี ตีใกล้กับ ถ้าฟาร์มมันก็เป็นปัดเทิร์ดก็ได้นะครับ จริงๆมันก็ครบแล้วเนาะ เพราะว่าผม อะไรนะมีคู่ตัวนี้อยู่แหละ เหลืออีกอันนึงก็คือเป็น ตีใกล้แรงเนาะ ถ้าเปิดมาอีกช่องหนึ่งได้ก็อาจจะใส่ปัดเทิร์ดใส่ อะไรก็ได้ที่มันเพิ่ม damage ใส่ attack อะไรอย่างนี้นะครับ นี่เนาะ เดี๋ยวเราไปดู ตีหมูกันดีกว่า โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ ทุบหมู่เนาะเราใช้ เฟือง ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเฟืองหลักๆของทุบหมู่นะครับผม เพราะว่าผมไม่มีอะไรนะ เฟืองคู่เลยเนาะ ผมก็จะเลือกใส่เป็น ตัวนี้ คาร์ดบูทนะครับผม มันจะบวก damage ทั้ง class Revolution แต่ว่า skill นี้ก็คือเป็น skill ของ high class เนาะ เฟืองนี้ก็เก็บไว้ใช้สำหรับ high class ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ class Remodeling ก็ตรงๆเลยครับ บวก damage ของ รถเข็นหมู่อีก 14% เนาะ อันนี้เป็นเฟืองทอง เฟืองทองถ้าเพื่อนๆมีก็ใช้นะครับผม ถ้าไม่มีก็ใช้เฟืองม่วงก็ได้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยว อ่ะเฟืองม่วงใช่ไหม เฟืองม่วงเท่าไหร่ 8% นะ เฟืองทองเท่าไหร่ 14% นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเฟืองคู่เนาะ เป็นไอ้ Link Portal เป็นตีไว ตีไฟ หรือตีใกล้ ก็ถ้ามันผสมกันเนาะ ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับทุบหมู่ของเรา โอเค อันนี้ก็ผมจะมาทุบบอสโชว์นิดๆหน่อยๆนะครับผม ว่า damage เป็นยังไงบ้างนะ ไปดูกัน นี่ครับ stack เนาะ ที่มันเป็นไฟๆอย่างเงี้ย ก็คือ Link Portal นะครับ เนี่ยหายไปแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็ขึ้นมาละ อันนี้ก็คือไฟขึ้นรัวๆเลยนะ ยิ่งถ้าเราตีเร็วอ่ะ ยิ่งแป๊บเดียวติดเลยนะ เนี่ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เก็บ stack ครบละ เนี่ยระหว่างมีไฟมันจะไม่มี stack เนาะ เนี่ย เอาชิบหายละมันขึ้นยังไงวะ นี่แป๊บเดียวนะ เด้งทีละสองทีละสอง ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการทุบบอสเนาะ โอเค โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ยังไงก็ขอฝาก คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าผมจะมาไกด์มาแนะนำอะไรกับเพื่อนๆอีกเนาะ บางทีอาจจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้เนาะ ยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็ ใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้เลยนะครับ ในใต้คลิปนี้นะครับผม คอมเมนต์กันมาได้เลยเนาะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือแฟนเพจ ลิงก์ใน description นี้นะครับผมสามารถทักเข้าไปถามได้ตลอดเลยเนาะ ถ้าผม ไม่ได้นอนหลับนะ ผมก็จะพยายามตอบเพื่อนๆให้ครบทุกคนนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยผมขอฝากร้าน เติมเงินไว้ด้วยร้าน Over Top Up นะครับผม ยังไงเพื่อนๆสามารถไปใช้บริการได้เลยนะครับ ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ